ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KB Auto Review แหล่งรวมเนื้อหารีวิวเครื่องบินรบ ยานเกราะยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยทั้งจากอดีตปัจจุบันและอนาคตที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับอาวุธและยานพาหนะทางทหารระดับโลกที่น่าสนใจที่สุด วิเคราะห์ลึกเจาะครบเพื่อให้คุณเข้าใจง่ายและติดตามได้ทุกการพัฒนาวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเครื่องบินรบรุ่นเรือธงของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Sukhoi Su ห้าสิบเจ็ด Su ห้าสิบเจ็ด เป็นเครื่องบินขับไล่พหุบทบาทยุคที่ ห้า รุ่นแรกของรัสเซียที่ออกแบบมาเพื่อรับมือกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนของฝั่งตะวันตกอย่าง เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ สามสิบห้า โดย Su ห้าสิบเจ็ด ไม่ได้เน้นเฉพาะการพรางตัวเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถในการรบอากาศสู่อากาศ รบอากาศสู่พื้นและการปฏิบัติการที่ยืดหยุ่นในหลายรูปแบบซึ่งภายในปี สองพันยี่สิบหก Su ห้าสิบเจ็ด ได้ผ่านการปรับปรุงในหลายด้านเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้ทันสมัยและเทียบเท่าคู่แข่ง รูปลักษณ์ของ Su ห้าสิบเจ็ด โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่เน้นการล่องหนแบบเชิงมุม มีปีกทรงสามเหลี่ยมปีกหางคู่และการออกแบบช่องรับอากาศที่ลดการสะท้อนของเรดาร์ ตัวเครื่องผลิตจากวัสดุผสมพิเศษซึ่งช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแกร่งไปพร้อมกันทั้งยังมีการเคลือบพื้นผิวด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์เพื่อเสริมความสามารถในการพรางตัว ภายในห้องนักบินของ Su ห้าสิบเจ็ด มีการติดตั้งจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบควบคุมแบบ Glass Cockpit ที่ทันสมัยการควบคุมอาวุธการนำทางและการสื่อสารทั้งหมดถูกรวมไว้ในจอเดียว พร้อมระบบช่วยตัดสินใจแบบ เอ ไอ ที่คอยสนับสนุนนักบินในการเลือกเป้าหมาย และตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างรวดเร็ว Su ห้าสิบเจ็ด ใช้เครื่องยนต์ เอ แอล สี่สิบเอ็ด เอฟ หนึ่ง รุ่นปรับปรุงที่สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner และคาดว่าในปี สองพันยี่สิบหก รุ่นที่ใช้งานจะเริ่มติดตั้งเครื่องยนต์ อิตาลีเย่ สามสิบ รุ่นใหม่ซึ่งให้แรงขับมากขึ้นประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิมและรองรับการรบแบบ Super Maneuverable ได้ดียิ่งขึ้น ด้านขีดความสามารถในการโจมตี Su ห้าสิบเจ็ด สามารถติดตั้งอาวุธภายในลำตัวและภายนอกได้หลากหลาย ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะสั้น ระยะกลาง และระยะไกลเช่น อาร์ เจ็ดเจ็ด เอ็ม และ เค เจ็ดเจ็ด เอ็ม ซึ่งมีพิสัยยิงไกลถึงกว่า สองร้อย กิโลเมตร รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบนำวิถี เช่น เค เอช สามสิบแปด เค เอช ห้าสิบเก้า เอ็ม เค สอง และระเบิดนำวิถีแบบอัจฉริยะที่สามารถเจาะเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ Su ห้าสิบเจ็ด ยังมีระบบตรวจจับขั้นสูงเช่น ไอ อาร์ เอส ที Infrared Search and Track ที่สามารถตรวจจับความร้อนของเป้าหมายได้ แม้ในขณะที่เครื่องบินล่องหนไม่แสดงสัญญาณบนเรดาร์ ระบบเรดาร์ เอ็น ศูนย์ สาม หก บี เอ็น เก้า ของ Su ห้าสิบเจ็ด เป็นเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รวมถึงรบกวนคลื่นเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม จุดเด่นอีกอย่างคือความคล่องตัวที่สูงของ Su ห้าสิบเจ็ด ด้วยระบบ Thrust Vectoring ที่ช่วยให้เครื่องบินสามารถพลิกทิศทางและหลบหลีกขีปนาวุธได้ในระยะประชิด มีประโยชน์อย่างมากในสภาวะการรบที่จำกัดพื้นที่ หรือการดวลกลางอากาศแบบ dogfight ในปี สองพันยี่สิบหก Su ห้าสิบเจ็ด ยังพัฒนาให้สามารถปฏิบัติภารกิจร่วมกับโดรนรบ หรือ ยู ซี เอ วี ได้โดยรัสเซียกำลังพัฒนาโดรน เอส เจ็ดสิบ โอโคทินิกที่จะสามารถทำงานร่วมกับ Su ห้าสิบเจ็ด ได้ในแบบฝูงบินอัจฉริยะระบบ เอ ไอ ของ Su ห้าสิบเจ็ด จะสามารถควบคุมโดรนให้ออกไปทำภารกิจล่วงหน้า ตรวจการหรือโจมตีเป้าหมายแทนได้ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Su ห้าสิบเจ็ด ก็เป็นอีกจุดแข็งที่สำคัญโดยติดตั้งระบบ แอล สี่ร้อยสอง ฮิมาลายาส ซึ่งสามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรู รบกวนระบบนำวิถีของขีปนาวุธและแจ้งเตือนภัยให้กับนักบินล่วงหน้า นอกจากนี้ Su ห้าสิบเจ็ด ยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่นได้ในแบบ Network Centric ที่ทำให้สามารถแบ่งปันข้อมูลเป้าหมายกับหน่วยอื่นได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าในช่วงต้น Su ห้าสิบเจ็ด จะมีการผลิตจำนวนจำกัดแต่ในปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มทยอยเข้าประจำการมากขึ้นในกองทัพอากาศรัสเซีย และอาจมีการส่งออกไปยังพันธมิตรบางประเทศ โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและตะวันออกกลาง ซึ่งให้ความสนใจในเครื่องบินรบที่มีความสามารถรอบด้านและต้นทุนที่ต่ำกว่าคู่แข่งจากฝั่งตะวันตก Su ห้าสิบเจ็ด ถือเป็นตัวแทนของยุคใหม่ของเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวเทคโนโลยีล่องหน และระบบอัจฉริยะที่สามารถรับมือกับสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณชื่นชอบการรีวิวเครื่องบินรบ และต้องการติดตามเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง KB Auto Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ